สวัสดีครับผม มื้อนี้พาน้องมากินตำป่าครับมื้อนี้ครับ โอ้ ตำป่าพี่น้องครับมื้อนี้ มา มาแซ่บๆ เหมือนกันครับผม อุ้ย น้ำก็ช่วยก็ช่วยพ่อพี่น้องเอ้ย ตำป่า มันธรรมดาเด้นี่ครับ ตัว เห็นบ่ครับ เอาเลยน้อง แซ่บๆ โอ้ ตำป่าร้านนี้สุดยอดเด้อ แซ่บขนาดเลย เอฟซีบางคนบ่กล้าไปซื้อไก่ โคตรเผ็ดเลย อ้อน ก็เปลี่ยนตัว โทร บ่โทรบอกพ่อแม่ตัวมาแก่กลับบ้าน เพิ่นมีรถกระบะบ่
บ่ครับ
ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์ยางน้องเขารั่ว ไปซื้อตำป่าหั่นครับ เพราะว่ายางน้องมันแตก เส้นลวดมันแตกออกมา บัดนี้มันเลยไปแทงยางในรั่ว คือยางนอกมันเสื่อมสภาพบ่ มันเกิดจากหยัง
บ่ครับ ยางนอกมันก็ดีๆ อยู่ครับ ยางในมันเสื่อมสภาพนำครับ
เตี้ย โอ้
โอ้ อ้ายคือเผ็ดแท้อ้าย
อ้ายกินเลย เอ้า ตัวกินบ่ได้บ่
ครับ
ไป เอา เอาก่อน อ้ายมันตัวกินได้อยู่ไหม ไม่ได้เป็นหยัง เดี๋ยวอ้ายกินก็ได้ครับ เอา มื้อนี้ตำป่าของแม่ค้าครบเครื่องครับมื้อนี้ ใส่แต่หมกหอยยังดีอยู่ อืม อ่า เอาตกกินบ่ได้ครับคือว่ามันเผ็ดติ
ครับ
เอาแต่ว่าเผ็ดตกกินได้เห็นบ่
ครับ
โอ้ย เป็นสิเนาะบ่บอกที่แรกเนาะไปซื้อน้ำกันน้ำหันก็ดิ โอ้ยอ้ายบ่จักว่าตกกิน เผ็ดบ่ได้ บ่เป็นหยังซุเนาะ กินน้ำบ่น้ำโค้กบ่
กินเข้าไป
เออเดี๋ยวเอามาให้ น้ำโค้กเป๊ปซี่เนาะ
ครับ
กินอันนี้บ่ได้โยมให้
ก็ได้ครับเอาสักอันก็กินก่อนได้ครับ
เออ ว่ามันกินเผ็ดได้อยู่ โอ้ได้ย่านเนาะ โอ้ย
เผ็ดคักแม่นบ่อ้าย
นี่ก็เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่ มันขาใหม่เข้าไปอยู่
โดนแล้วแม่นบ่อ้าย
เออก็ไปส่งคนเนี่ย
ส่งไผได้ชื่อว่าหยัง
คนนี้น่ะเราเรียนรถสำรวจเฮ้ยตะกี้ อยู่ ย่างตลาดไหม ไม่หยังวะ บ้านเราอยู่เราสลากแถวกลางบ้าน
ของเพิ่นมีเมียบ่
หึ
เพิ่นมีเมียบ่แม่น
เอาสินี่
อ๋อ อยู่รอศาลากลางบ้านแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ เอาอ้ายจำชื่อเพิ่นได้บ่ล่ะ ถ้าอ้ายจำชื่อเพิ่นผมอาจสิรู้จักอยู่
จะได้อยู่ จำชื่อบ่ได้ ชื่อว่าจั่งใดวะ ลาวมาแถวบ้านอ้ายอยู่ปากทางโฮงเฮีย ลาวมีรถกลับ ลาวเอารถมาซ่อม แล้วกลับบ้านน่ะ
เลาแม่นเลาเอารถอีแตนมาซ่อมแม่นบ่ครับ
ย้านอยู่ ย้านรถอีแตนนั่นน่ะ
อ๋อ
บัดนี้ลาวไปถ่ารถอยู่ ปากทางนี้บ้านอ้าย มีรถกลับ อ้ายไปส่งลาวน่ะ ลาวจ้าง เสีย จ้างอ้ายไปส่ง อ้ายได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งลาว อ้ายบ่ค่อยได้เข้าไปเด้
อ๋อ
แถวบ้านโต บ้านขาม บ้านขามมันก็อยู่ เฮาขี่รถออกไปทางบ้านหนองมะนวย ออกไปบ้านน้อยเมืองอลัมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาตรงไปได้ แถวริมคลองอะ
ครับ ก็ฮอดเลยครับ
แม่น ตรงไปเรื่อย นี่ก็ฮอด
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่ามื้อแลงว่าผมสิได้ออกมาอีกบ่ อ๋อ ผมอาจสิถือเลี้ยงหมูมาปิ้งนำ
เออ เออ
เบิ่งก่อนครับว่ารถมันปะทันบ่
เออ เขาพ่อกับแม่ตัวอยู่บ้านบ่นั่น
อยู่ครับ
พ่อกับแม่ตัวอายุปีมันรุ่นเดียวกันเท่าไหร่บ่
อ้ายเท่าไหร่
อ้าย 38
แม่ละ 40
เกิดก่อนได้แค่ 2 ปีเองเท่านั้น
เออ อ้าย FC อ้ายมาหลายๆ คน คือบ่หาซื้อหยังมาขายให้ FC อ้ายนำแหม ซื้อพวกขนมมาขายให้ FC อ้ายนำแหม
ตัว เขามีสติกเกอร์ให้ตัวต่อวะ สติกเกอร์แจ็คแปปโฮ
เอาครับ
ได้เอาให้ เขาไว้อ้าย
จักใบครับ
เออ เดี๋ยวตัวใบหนึ่ง เขาไว้อ้ายแจกคนน่ะ
เออ
ไว้เดี๋ยวแจกผู้นั้นผู้นี้ ถ้าเพียผู้ใดผู้นั้นที่อยากได้ เขามาหาอ้ายนะ อ้ายได้เสื้อผืนหนึ่ง
เสื้อแจ็คบ่ครับ
แม่น เสื้อแจ็คแปปโฮ
บ่ อ้ายได้จักใบ ถ้าอ้ายได้ เอา ผมสิขอจักสี่ ผมสิขอจักห้าใบไปให้พวกอ้ายผม น้องผมนะครับ ของพ่อ
มันให้ได้ส่ำนี้อีหลี ตัวจังค่อยเขามาใหม่โอ้
ครับ บ่แม่นครับ ของผม น้องผมมันใช้ Google เดียวกันกับผมไหมครับ ของผมงามผมไปเบิ่งประวัติการย้อนหลัง มันเบิ่งแต่อ้ายไหมครับ กับมันมักเบิ่งคลิปคาสิดึงอ้ายไหมครับ
ได้เอามาให้ตัวเดี๋ยวนี้นะเบิ่ง แต่แป๊บนึงนะ
ครับ
แจกสติ๊กเกอร์แจ็คแปปโฮให้น้องครับ นั่งเถอะ ครับ นี่ครับผม อันนี้นะครับ นี่นะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับนะว่า จะบอกไว้ก่อนนะครับว่า พี่แจ็คแป๊บโฮนะครับที่มาเล่นกับผมวันนั้นอยู่ที่บ้านผมหลังเนี้ย แกแจกให้ผม แกเอาให้ผมอ่ะพูดง่ายๆเอาให้ผมหลายใบอยู่มันเป็นสติกเกอร์เขาเอาไว้ติดนะครับ แกก็บอกว่าให้ผมแจกพวก FC พวกเด็กวัยรุ่นที่มาเล่นที่บ้านผมนี่แหละเผื่อใครอยากได้ก็ เอาให้เขาพี่แจ็คเขาฝากบอกผมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ นะครับ สติกเกอร์ช่องของ แจ็คแป๊บโฮนะครับช่องของพี่แจ็คนะครับ
แกะแป๊บโฮนะครับ
โอเคเนาะก็จะมอบให้กับน้องเขา น้องเขาอยากได้นะครับอันนี้
ขอบคุณครับ
ครับผม ก็มาเล่นกับผมนี่แหละน้องเขามาเล่นกับผมเนี่ย2 ครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าเสียนี่มันไม่ได้ให้นะ
ครับ
เสียไม่ได้ให้ เสียก็ได้นะครับ1 ตัว เพราะว่าพี่แจ็ค เขาให้ผม1 ตัวเสียนะครับ เสียนี่ผมไม่ได้ให้ นะครับ ขอบอกเลยว่าดูนะครับ พี่แจ็คครับถ้าได้ดูคลิปผมคลิปนี้ก็ ผมก็แจก ให้กับน้องๆเขาแล้วนะครับก็ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ ให้นะครับขอบคุณมากครับที่ให้ไว้ สำหรับพี่แจ็คนะครับ
อ้าย อ้ายครับ
ครับ
นี่แม่ อ้ายอันก็ไปหาใหม่เป็นแป๊บนั่นนี่ ต่อเส้นนี้แล้วอ้ายก็ไปหาซื้อหยังมาขายซุม FC อ้ายไหมครับ ของอ้ายสิได้หาเงินสองทางช่องที่สองไหมอ้าย
น่าจะว่าจังไหน
แบบอ้ายเอาพวกขนมมาขายไหมอ้าย
ขนมมาขาย มันก็แม่นอยู่ ตำป่าก็แซ่บอยู่ครับ โอ้ย สุดยอด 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 เออ สุดยอดเลยครับผม อร่อยมาก
เอาอ้าย มันคือกำหัวอ้าย
ครับ เป็นหยัง วันนี้แซ่บจริงครับ มันก็เผ็ด ขอบคุณที่รับชม ลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว